สนุกมากเลยค่ะ เกิดมาในชีวิตไม่เคยเล่นเกมที่สนุกขนาดนี้เลยนะคะ
เขาจะซื้อ
พวกเราทุกคนคะมา <laughs> เขาจะซื้อไหมฮะ พวกเราทุกคนคะมาเล่น ดี เอส ไอ กันเถอะค่ะ ใช่ป่ะ ดี เอส ไอ ป่ะ
เอ็น ดี เอส
เอ็น ดี เอส ค่ะเนี่ยเห็นไหมหนูเล่นมาทุกวันเลยค่ะ สนุกมาก สวัสดีค่ะ กองทองนะคะนามสกุลพาณิชย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาลนะคะ middle name นะคะ อาตาลค่ะ Hello everybody good morning
เตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักความ ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
มันไปแล้วมัน มันผ่านไป
ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฟื้นลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายโดนทำร้าย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่
โดนโดนละ โดนละ
ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า กี่แค่
ยัง
ก็ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิต ต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำร้าย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
มาน้อง เดี๋ยวตาร้องเพลงบรรเลงปลุก
น่าขนาดนั้น
รีบถ่ายแล้ว
มาน้องถ้าน้องเป็นคนที่หลับมันไม่ตื่นนะเว้ยฝืนใจหนีหนี
อ่า
จริงเหรอ
ไม่พ้น
ไม่ค่อยตื่น
เออเป็นคนไม่ตื่น
นะมันตื่นยากมาก
เนี่ยเหรอเนี่ย ตานองทุกคนเขารอตานองอยู่คนเดียวนะ
ตีช่วย
ปักปักปักจะช่วยยังไงเรา ปกติมึงปลุกยังไงอ่ะมันนอนบ้านมึงบ่อยอ่ะ
ไอ้กิ้งใช้จูบฟาด
ไม่เคยปลุก
ถึกถึก ไปส่งไปแล้วตานองเดี๋ยวกลับทำเองจะต้องเสียค่ารถไปแล้วเอขับรถไปส่งที่ร้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปว่ายน้ำกัน
แล้วรับกับร้อนเตะ
อ่ะเราเอาดิ เออ
อ่าพี่แมวโดน YouTube แล้วล่ะ
พี่แมวมาเอาจริงนะไอ้กิ้งมันเอาเค็ม
เล่น
เอาเพลงอะไร
ดอกไม้ ไม่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนแค่ไหน
ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหว ไปได้
เฮ้ยลองด้วยกันสิ
อะไรอยู่
ฉันมีเธอที่หอมกว่า
เธอ ที่ทำให้ฉันหัวใจสั่นไหว ที่มีความหอมของมวลหมู่ไม้ ต่าง
อยู่ร้องไม่มี
ลมในช่องว่าง
เฮ้ยแรปแรปเลยเด็
แต่สุดท้ายฉัน
มันแรปตรงไหนวะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแรปนะเอาข้าวของเลยนะสามสี่
มันทำไม่เป็น มันร้องไม่เป็นเอาเอาแบบว่าเพลงดอกไม้แหละแต่เอาแบบว่าเร็วๆอ่ะร้อง
เอายังสามสี่
ไปก่อน ปิดหน้า เอาเร็วๆมึงร้องมึงร้องเร็ว
ไม่ต้อง
เดี๋ยวกูแรป
ไม่ต้องอายแล้วระดับนี้ออก YouTube ขนาดนั้น
เออเดี๋ยวกู ถ้ายูถ่ายหน้าท็อปถ่ายเป็นหน้าท็อปแล้วเดี๋ยวตาร้อง มึงขึ้นเอกเดี๋ยวกูตาม
เห็นมันนี่
ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหวไปได้ก็เพราะฉันมีเธอที่หอมกว่า เธอที่ทำให้ฉันหัวใจสั่นไหว ที่มีความหอมพอละ
สวัสดีค่ะ พอลล่าเทเลอร์
ตีพิมเสนอร่อยปะ
เฮ้ย ไม่มั้ง ทำไมตาหน่องไปทำงั้นน่ะ โอเค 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 ถามนะ คนมันอดใจอยากเช็คชื่อป้า ไม่เอาไม่พูด อ่ะ
สุดยอด
เวอร์ เออแต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนไหม นี่ชื่อ
นี่แล้วพอไม่แต่งหน้าปุ๊บ
นะตัวตาลไม่น่ารักหรอนี่แฟนตาล นี่ให้ดูนี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปขึ้นนะ
แหม เวอร์ไปตัวจริงก็สวยแต่ถ่ายได้รูปอย่างงี้
เพื่ออะไร
นี่คือคนอื่นเขานั่งแดกข้าวกันอยู่นะแต่กูไม่มีอะไรทำเว้ยกูกูนั่งรอแฮมอะกูก็เลยทำท่าเอง นี่
ปากปาก
ป่าป่าใครเยอะ ไอ้รักอ่ะ ทำบุญทำทานนะเว้ย นี่หาเงิน <laughs> ทำไปสองบาท <laughs> ก็ไม่มีตังค์อ่ะนี่เต๋อเต๋อ มันเดินไปเว้ยแต่ตาวิ่งไปขอถ่ายเออเออพี่เต๋อขอถ่ายรูปหน่อยแล้วตาเขาเขาสูงมากตาบอกว่าลงลงมาใกล้ๆหน่อย
ลง
เออเธอเธอมาให้มันดูแบบ balance กันหน่อย
เนี่ยบ้าเหมือนกัน
แล้วนี่ดูอันนี้น่ารักอันนี้รู้ป่าวว่าข้างเป็นอะไรมันเป็นแพนเค้กอ่ะร้านของแพนเค้กเขียนแบบนี้ เออที่มันขายหมีอ่ะเออแล้วตาขึ้นไป
ที่ไหน
Teddy Teddy House หรืออะไรไม่รู้ที่สยามอ่ะ ที่ข้างล่างขายก๋วยตาหมีข้างบนมันก็ขายพวก drink อ่ะพวกแบบว่า soft drink อะไรเงี้ยสยามดิสยามเออ
สยามเซ็นเตอร์
เออแล้วมีเด็กดิ้งกัน
สยาม สยามนี่ไงกูกูไป drink กับมันเนี่ยสยามสยามสแควร์เออเสร็จแล้วข้างในอ่ะกูสั่งเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะกูนึกว่ามันราดแค่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เว้ยแต่พอเราเออมันเป็นสตรอเบอรี่เป็นไส้ไส้ไส้อ่ะถ้าสมมติจะเอาเป็นน้ำผึ้งข้างในก็เป็นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยให้ทายเท่าไหร่ แปดสิบบาทค่ะอย่าลืมไปกินนะคะ
บอกด้วยอยู่ตรงไหน
นี่น้องสาวต่างอยู่ เออ ไง
เหมือนเลยรูปนี้เหมือนนาเดียจริงๆเหมือนมาก
เรื่องนี้เหรอ
เออ
แล้วนาเดียสรุปคือมันสวยหรือไม่สวยแล้วนาเดียแก่แล้ว
ชอบชอบชอบนาเดียชอบ
ขอบคุณค่ะที่ให้การสนับสนุน
เฮ้ยชอบอ่ะชอบรูปนี้มากเลยอ่ะ
ก๊อปปี้เอามือถือมา
เป็นแฟนเลยดิ ไม่ใช่ชอบโอ้โหเฮ้ยเห็นรูปนี้ถ้าเกิดไม่รู้จักนะเป็นอะไรที่แบบว่าโดนอ่ะ
โดนโดนเลยเหรอ
เขารู้จักปั๊บ
ไม่ไหว
เจ็บมาก
ล้อเล่น
ตามว่าตามเป็นผู้หญิงพวกแบบปัญญาอ่อนอะ
มาก
เนี่ยคือขอให้กูได้แหกของแหกขากูจะมีความสุขมากเลยอะ ไอ้โอ้ยปวดหัวจังเลยจริงๆคือแท็กซี่แม่งงงกูอะทำเหี้ยอะไร เนี่ยตามว่ารูปนี้ใครหน้าเดีย
ตลก
ไหนนะ
ฮะ
มันเป็นรูปที่หลับ เหมือนนะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
นี่ไงตายังพิมพ์อยู่ข้างล่างมีคนทักเยอะนะว่าหน้าเหมือนนาเดียเขาว่ารูปเนี้ยขายใครเห็นด้วยเมนให้หน่อยไม่มีเลย ก็ไม่มีจริง
วันหลังอะต้องไม่พูดแล้วเดี๋ยวเขาจะเม้นเองว่ามึงอะ
อ๋อเหรอ
เออเราไม่ต้องมองหน้าพี่นิดมอง
ไม่แล้วรู้ไหมระหว่างที่ไปอ่ะอยู่อยู่อยู่สิวแม่งขึ้นไว้ตรงเนี้ยเมทัลลิโป้อะแต่มันฝังอยู่ข้างในโอ้โหตาก็เสียละตาต้องแบกสิวไปเนี่ย
มุมมุมนี้โอเค อยู่ระดับนี้
ไม่ตาจะสวยตาจะตาฝั่งนี้ตาไม่สวยตาจะสวยมุมเนี้ย
ไหนสวยมุมไหน
นี่จริงๆมุมนี้มุมนี้ สวยนะ
เอามีดมาผ่า
เออจริงๆนะแต่พอหันมาปุ๊บไงปุ๊บแม่งไม่ไหวแล้วหน้าใหญ่
ใช่เหรอ
จริงๆตาลอะรอลูกทัวร์เสร็จแล้วตาออกไปปุ๊บแล้วมันหนาวอะแต่กระเป๋าทุกคนเก็บไว้ข้างในหมดแล้วอะตาจะหยิบกระเป๋าตาไม่ได้ตาจะโดนเขากระทืบอะ
มันอยู่ที่
เออโชคดีมากเลยที่ตาออกไป survey ในการไปดูดบุหรี่อะแล้วบุหรี่ไม่มีนะออกไปปุ๊บแบบยืนเฮ้ยอยากดูดบุหรี่ว่ะหาเหยื่อเจอฝรั่งเว้ยฮัลโหลเออ excuse me อะไรเงี้ยขอบุหรี่เต็มเลยเขาก็งงๆเว้ยเขาก็หยิบให้เขาก็อย่างนี้เว้ยแล้วเขาก็เปิดเปิดซองเปิดซองแล้วเขาทำอย่างนี้ให้เปิดซองเปิดซองเอออันนี้มีมีภาพประกอบเปิดเปิดซองให้แต่เขาทำหน้าไงรู้ป่ะเขาทำหน้าอย่างเงี้ย ตาก็เปิดให้ตาก็บอก thank you อ่าแล้วก็เราก็เอออย่างนี้เลยนะกลัวเขารังเกียจจะหยิบมาอันหนึ่งเออ thank you very much สักพักหนึ่งหันมาอย่างนี้ค่ะ ไม่มี lighter เขาก็งงงเขาก็หยิบมาให้เออแล้วเขาเขาเหมือนประมาณนี้เขาหยิบมาแบบว่าเร็วๆไปเลยกูก็แบบ thank you so much แล้วก็วิ่งไปดูดิเอ้ย คือแบบว่าชีวิตแบบ รู้สึกดีอะที่ได้ออกมาสัมผัสบุหรี่
เป็นไงบ้าง
แม่ฝากข้าวมาให้
ไม่แล้วนั่นเป็นยังไงบ้าง
อะไรอันนั้น ไม่ฟังเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่ห้องนอนแล้วเนี่ย
ไปจ้ะ
มีกล่องไหม
นี่เปล่า อันนี้กิ้ง
ห้องของคุณเคยจัดไหมครับ ฮะ
อืม
คือคือ
อืม
นี่คือ มือแซกมือวาง อันดับ ห้องเป็นอย่างนี้นะครับ